สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
วันนี้ได้เห็ดมาหลายเลยแต่ว่ากะเลาะมาเรื่อยๆเลยหาน้ำหมอกน้ำไม้กินข้าวกินน้ำเนาะค่ะสมมาบ้านกับพี่หลักเวลาเก้าวันนี้พี่น้องที่ให้เห็ดค่ะไปขายได้อค่ะให้เป็นถุงเป็นถุงไปขายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขายได้บ้านเฮาค่ะผสมกันค่ะเห็ดกันเลย
ผสมกันจ้าเห็ด เห็ดแซ่บคือกันแล้วแต่ว่า
เห็ดทานเห็ดตูบมูก
เห็ด ดำก็เอากับผสมกัน เห็ดตุหมูก็แซ่บคือกัน
เสียบ ผู้มักเห็ดเอาแต่เห็ดอันนี้เลยเนี่ย
อืม
ใส่ไปทุกเห็ดค่ะให้ได้กินทุกเห็ดเด้อพี่น้อง
อืม
เราต้องเห็ดดำลงลุมมันก็ว่ามันแข็งก็มู จับลายลายเทื่ออะไรค่ะส่วนหลายขั้นไปหอดลูกค้าก้อนมันสิอันนั้นก้อนดิ
ไปจับอีกไป
โถงก่อนอืมได้แล้วล่ะนี่
ได้แล้วไป
เอา อืมถุงง่ายๆนะค่ะ ถ้าแม่นจะเสริมเสริมกับสิซื้อกินเด็กนี่ ถ้าจะเพิ่นสิขายได้เป็นพันบ่ของเพิ่นกับตา หน่อยก็หนีซ้ำเนาะ เขาขายหลายได้พี่น้อง
มันก็หาซื้อน้ำเฮาอยู่ดอก
อืม
อืม อืมจับแห้งก็บ่ได้จ้าย่านหัก
งามดีนี่นะเลือกเฮ็ดไว้เห็นบ่ แยกกระต่ายเฮ็ดไว้มันสมพอมันค่อยแยกแล้ว
มันก็แย่ผู้เพิ่นเก็บงามเพิ่นยังเลี้ยงงามเนาะ
มันเลี้ยง
อืมเลี้ยงงาม
เก็บกรุ๊บกรุ๊บงวมเข้ากัน
เลี้ยงเห็ดดีดี
เฮ็ดดีแล้วออกมาเพิ่นก็ได้ขายเป็นกระต้าโลดไปเนี่ย
อืม
หยิบง่าย
ใบไม้ใบอะไรเพิ่นก็หยิบออกหมดพุ่นนี่
อืม
เพิ่นก็หยิบออกหมด
มีไม้ใบไรก็เอาออกหมด
เฮ็ดดินก็แข็งดีนะแม่เนาะบ่มีเปื่อยแยกจังซี่
กำลังไปจะไปเก็บอยู่เฮ็ดกันเลยคันอีกสามสี่มื้อไปก็สิไหวแน่ หรือว่าไหวบุล่ะ
บ่ไว้ออกไปเลยเ
หรือมันสิออกมันสิ
มาสั่ง
ฮ็
ตลอด
เลยเออเอานำเขามาสั่งเด้
ดคานะ บ่ต้องสั่งดอกแม่เต็มถุงอยู่แล้วครับ
ลองสั่งดูล่ะเธออะไรนะเธอ
ต้องสั่งดิเพราะว่า
อืมแต่เสียบนี่ดอกซะนี่
บางแห้งบ่ได้ย่านเพิ่นหัก
บอกกันค่ะมันสิคำก่อนพี่น้องเธอผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าเอ้า หนึ่งกินข้าวแล้วเลี้ยงข้าวไงเนาะเพื่อเพิ่นสิล้างอีก แต่ว่าช่วงนี้คนก็ไปเก็บเห็ดหลายค่ะ
ติดกันนี่ดอกเพิ่น
คนก็ไปเก็บเห็ดหลาย แล้วก็อาศัยขายทุกมื้อนี่แหละพี่น้องเนี่ย หมู่บ้านใหญ่ผู้ว่าไปเก็บก็หลายอยู่ดอก
เอาพุ่นไปทางนี้มื้อนี้เปลี่ยนนะพุ่ม
อืม เสียบ ที่เสียไว้เสริม มันบอกมันสิออกก่อนก็ได้ขนมันน่ะขนบ่ได้
คนคนบ่ได้เลย อันนี้ก็ อืม ขนาดเขาคอนไว้ดีๆดิเนี่ย แต่ยังมัน มันอยู่เวลาอันนั้นมันติดกัน
ได้ภาษาถุงมาเถอะ
เอาไว้กินน้ำ
เออเดี๋ยวไว้หลายครับ
น้ำตีแบ่งน้องอีกคนนั้นเนาะ
อืม
ก็ไปคุยกันค่ะพี่น้องแต่ละมือ
อันนี้เขา พี่น้องหลายครับ
พี่น้องหลาย ทอกีถ้าไปขายไอ้เฮ็ดค่ะขายคำเพิ่นก็สิได้ล้างไว้กินมื้ออื่นพุ่นล่ะ
<laughs> โอ้เพิ่นล้างเป็นแกงเลย อืมเธออย่าลืมลูกค้าเด้อเพิ่นสั่งไปส่งมันก่อนบ่
อืม อืม อืมเดี๋ยวว่ามีหม่องสิยัดแล้วล่ะ <laughs> ใส่ไอ้ค่ะ คิดว่าเวลาไปเห็นเพิ่นขายนะห้าสิบบาทนะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าเพิ่นขายหน่อยดอกแต่เรื่องของเพิ่นเนาะ เฮาอยากขายส่ำไหนเฮาก็ขายของเฮาไปค่ะ อืมเอาอยู่ในนี่เจียวอีกถุงนึงแม่ก็ได้อีกถุงนึงบ่
อืมได้
เอาเห็ดดำใส่บ้าง
อืมอืมเฮ็ดดำก็เอาบ่ได้ ติดได้ติดดี
ได้ติดดี
เพราะว่าเพิ่นติดกันเลยนั่นนะ
เฮ็ดอีหยังมากินหมู่บ่ได้ เหนียวตึงๆ
เฮ็ด มันจังนั้นหน้าเพิ่นถูกัน
ดิ อ่าจูบกัน
หน้ามันจูกันยังว่าจูบกันยังว่า
นี่ว่าความลงมันความเพิ่นเว้าอีหลีเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดดีเด้เพิ่นขวมหน้าลงเสร็จเนี่ย เนี่ยหน้าขวมลงเสร็จสิบ่ติดกันเห็นบ่ทีแรกแม่เฮ็ดสิแล้วเนี่ย ทีแรกแม่ก็เฮ็ดแบบนี้
ลูกก็เลี้ยงซั่นล่ะมาเทใส่ตาไงมันเลยเป็นซั่น
ทีแรกแม่เฮ็ดสิอยู่
เพิ่นเฮ็ดกระต่ายเฮ็ดงามงามกระต่ายเฮ็ดเพิ่น กระต่ายเฮ็ดเฮาว่าซั่น คือกันเพิ่นว่าล่ะมุนปันตีเฮ็ดคือกันเลย
แพ็กกันครับมื้อนี้
มันปันเตเฮ็ด
ทั้งรุ่นมีแต่เฮ็ดขาว
ได้แล้วครับพี่น้อง
พอแล้วเนาะบัดนี้อันนี้ก็
พอแล้ว
อืม
ซองกระต่ายอยู่ก้นนี่เฮาก็ไว้กินน้ำค่ะ
อืม
เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้อัน ให้พี่น้องให้ไว้เฒ่าดองหาพุ่นน่ะ นี่มีแต่เฮ็ดแซ่บ
อืม
ผู้ใดอยากได้ถุงใดก็เลือกเอาค่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามนี้เฮาล่ะไปบัดนี้สาวเสริมสิพาพี่น้องไปขายของจากบึดกันเด้อค่ะได้จากถุงผู้นี่ล็อกละหกบ่แม่
อืม จ้า สองสี่
สาวสอง
หก
หกสามสิบแปดได้ยี่สิบสองถุง
ว่าอันนี้บ่ฮอดเด้
เนาะค่ะ
อันนี้บ่ฮอดหก
เออก็ได้ยี่สิบสองได้ขั้นหกนะก็ได้ยี่สิบสี่
อืม
เขาก็ได้ยี่สิบสองมาเลยค่ะก็เหลือหลายอยู่คุณน่ะพี่อะ
ไปครับ
หลายจ้า
มาขายหมดเด้อพี่น้องเด้อไว้กินน้ำซุ้มดอกก็ออกก็จะไว้ฝากพี่น้องฝากแม่ย่าอีก
อืม
อืม
อันนี้ก็ไปกินเขา
ไปกินเขา
ได้ครับ
เขาก็กินปุ๋ย <laughs> มีแต่รุ่นเห็ดปุ๋ยไปมันเดี๋ยวพี่น้องไปขายของกันค่ะ ขายพี่น้องฟ้าไปขายของค่ะ หมาก็จนเกือบค่ำเนาะค่ะพี่น้องอาบน้ำอาบไหนเรียบร้อยแล้วสิพาไปขายของมันเนี่ย ขายเห็ดค่ะ เห็ดกระตอนซ้อน ถ้าแม่นว่าเปิงบ้านสาวเสริมบ้านขายกินเห็ดแพงๆนี่โห เนี่ยขายถุงละห้าสิบห้าสิบบาทเนาะค่ะ ตายมาเบิ่งเห็ดงาม เออ ไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาเถาก่อน จ้า
หักก็บ่ฮอดครับ
หัวตะมาออด ล่างซอยกัน
ยกไปเลยเออมาละ
ว่าสิให้เลือกสั้นสามฐานพุ่นน่ะ โยกบ่ไหว เฮ้ย ถุงละห้าสิบบาทจ้าเลือกเอาเลยค่ะเต็มเต็มถุงเฮ็ดแซ่บอยู่ดอกจ้า มาซื้อเห็ดจ้า
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดนะ
จ้าเห็ดรวมๆกัน
เห็ดดินครับเห็ดนาแลเห็ดนาอ่อน
ดินเห็ดนาแลเห็ดนาอ่อน เห็ดอันตุบมูกอยู่ลุ่มเห็ดพาน
คือกันเบิดครับ
จ้า
เลือกเลยครับ
เอาเงินกันเอาเงินไป เลือกค่ะ ค่ารถเยอะจ้ะ ถุงนึงบ่ ถุงนึงบ่
ถุงหนึ่งห้าสิบบาท
เมื่อนั่งกับซื้อ
เมื่อนั้นก็เห็นเห็ด
กินบ่เบิดซื้อน้ำเรา
เห็ดอันบ่เห็ดอีหยังก็
เห็ดดิน
เห็ดดินงามๆผู้ใดซื้อมาไม่สาว
อยู่ไสล่ะ
ไม่สาล่างอยู่นี่นะ
เมื่อนั้นนะ
ซื้อแล้วจ้ะ
บ่ครับ
โอ้ยห้าวินนี่
บ่ยองอย่านางหานะครับ
โอ้ย
มาเลือกก่อนครับ มาเลือกก่อนเลย
โอ้เห็ดอันนี้
มีแต่เห็ดแต่แซ่บครับมื้อนี้
แต่แซ่บแค่ไหน
เห็ดกอ
เนาะ
อืม
อันนั้นยังอ่ะ
ดูดิ อันเดียวกันหมดรวมๆกัน อันนี้เห็ดขาวสิหลายดีนะ
อีอัน
พวกนี้
หอยอีม้อยมาขายบ่เห็ดหลายอยู่มันหลังนี่
คุณ
ไปมาเก็บทันอยู่
ตรงนี้นะคุณ
ประมาณหลักร้อยนึงอ่ะ วันนี้เราก็ทากินอยู่ที่
จ้านี่ว่าจะไปหาเราอยู่
ไปเอาเงินกันเด้อ
ครับ
หาแล้วกัน
เอาเลี้ยงเห็ดเขาไว้ เราขายไปเรื่อยๆพี่น้อง
ขายไปเรื่อยๆค่ะ ก็บ๊
คือบ่โทร
ก็ไปส่งยายหนูแล้วก็มา
สั่นส่งแล้วบ่
ส่งเลย
ส่งเรานี่ดิแล้วค่อยสิไปเลาะ
แล้วก็สิไปเลาะจะไปเลาะยันบ่มาฮอด
อืม
อืม
เลือกเอาด้วยจ้า
อืมกันนะ
อืมเบิ้งเลย เห็ดกอกับมีดิ
อืม
เห็ดกอเห็ดแดง
เดี๋ยวไปมีเห็ดก็เห็ดอันนั้นละ
อืม นะ เห็ดกอใหญ่
เห็ดแดง ก็เห็ดแดง
จ้า เห็ดทั้งลมก็เป็นเห็ดทานแต่ว่าเห็ดทานตุบหมูดอกบ่แหง่
บ่ บ่ บ่แหสิ
จ้า แซ่บอยู่
สำคัญดอกเล็กยังนะ
เห็ดทานสิอยู่ลุม
โอ้ดอกแดงๆเห็ดยังก็
เห็ดกอ
บ่
อืมพูดน่ะ
โอ้
เห็ดกอใหญ่อะนะ
อืม
บ้านเขาบ่มีดอก
เอาจากถุงนี่เลย
ครับ
จ้า
นี่เห็ดก็
ครับ
ตีอยากกินบ้าง เอาไปเลือกข้างในพุ่นละจ้า
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอ้อนเอาเห็ดมาให้
เห็ดเห็ดจ้า
เออมาละเห็ดเตเดติละ
โอ้ย
มาละเห็ด
มาล่อเห็ดหัวตะไคร้แล้ว
จ้า จ้า ดูดิ
เห็ดรวมๆกัน <laughs>
ยิ้มหวานใส่กล้อง
ยิ้มหวานได้อลูก
เบิ่ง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 แม่สิซื้อเห็ดตัวนี้นะ เบิ่งเบิ่งเอาเอา
<laughs>
เอากระเป๋ามาไว้เอาเงินมานั่นละเอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
เอาบอกไปเอาหยังอยู่จ้า
บ่ต้องเอาเงินเอากระเป๋า
แล้วเรียนใส่ ก็บ่เห็น บ่
ทำมืดตีสาม
หญิงเธอจะเป็นคืออันเจอ่อนบ่หนน่ะ
เป็นบ่ลูก
นั่น
เป็นอยู่บ่
ขอบคุณค่ะ
เป็นคือสาวเสริมอยู่บ่
ค่ะ
ครับไป
เอาว่าเอาน้ำหวานมาแจก
เฮ็ดดินเฮ็ดนาแลนั่นลูก
นี่ที่เห็ดเป็นแซ่บบ่เนี่ย
แต่เฮ็ด
เห็ดดินเห็ดนาเลยเห็ดนาอ่อนครับ
ซื้อไปหนึ่งจ้าว่าห้าสิบบาท
นั่น
แม่น จ้าทุกถุงเลย
ลูกสูงครับ
เฮ็ดอันภูเขาน่ะสังขม
สังคงครับ
ซื้อซอยในจ้าหัวตะหมา
เอาถุงใดดี
เอาเลยครับพี่ดอก
<laughs>
จะแซ่บครับ
ค่ะจ้าซื้อเห็ดซอยนะคะ
นี่มันเป็นผักเนาะ
ไม่ค่อยมีเห็ดท่าดอกส่วนหลาย
มันจะเห็ดนา
ที่หนูมีเห็ดนาแลเห็ดนาอ่อน เห็ดทาน
ครับ
ไปโคกไอ้นี่
โคกอันนี้ยังก็ผาตากเสือเนี่ยจ้า
ผาตากเสือครับ
เฮ้ยจะมันดูผัก
มองดูเนี่ยเสื้อสีได้มา จ้าคือกัน ทุกถุงเลยจ้า
เห็นเห็นจะล่องอันนั้นนี่มาแตะพูดนี่นี่
จ้า
มาแตะกูมาว่าพูดนี่นี่
มา มาเก็บเห็ดบ่จ้า
มาอยู่มาอยู่บ้านดงยุ่งเห็นแต่ลงโพด
อ๋อ
แฟนแฟนประจำแฟนประจำไปเก็บใส่อีกน้อยเห็นมือนี้เลยดอก
จ้า
ของเท่าไหร่นี่
ห้าสิบบาทจ้าซื้อซอยนะค่ะ
ห้าสิบบาทครับ
รถบ่ได้หรอกนะแม่
ลดราคา
ขายเห็ดครับ
ขอบคุณค่ะแม่เปิดมาซื้อเห็ดไปหนึ่ง
ให้เพิ่นเพิ่นดันเนี่ยรักเก็บมาบ้านซื้อเลย
<laughs> มันเล่ากับเก็บมด
เอาเก็บเก็บ
มันเล่าไปเจอกันนี่โอ้จะขันบุกค่ะ
ไปผู้เฒ่าตัวนี้ก็ได้
จ้าซื้อไปเพิ่นกินเนี่ยจ้า
สองถุง
สองถุงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะเลือกได้เลยนะจ้า
โอ้ยเรียกใครในห้างเนาะ
<laughs>
แล้วบ่เฮ็ดอีหยังแน่เนาะไปขายให้เราแล้วก็ว่าไปเก็บเห็ดแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซะดอก
จ้า ช่วงนี้ไม่ได้เฮ็ดเนี้ยกินเลยเนี่ยหาเก็บเห็ดเจอเห็ดออก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายผู้เดียวก็เบิดแล้ว
เบิดจ้า
<laughs>
เออเอาจักถุงก็ได้ต่อ นี่เด้เขาไม่ได้ให้เหมาเบิดเอ้ยได้หลายหลายพี่เลอ เอาอีกสองบ่ เอาไปเหี่ยวเสื้อมึงเหลืองมาดูเสื้อเอาแซ่บ
อันนี้ก็เลยจ้า
สายทั้งโทรศัพท์ครับ
กูน่ะ
หรือเบ้าซีรถจ้า <laughs> ซื้อซอยสาวเสริมเนี่ยซีถุงรถเนี่ย
หาถุงสองร้อยบ่เพิ่นว่า
สองร้อยพอดี
หาถุงสองร้อยได้ปะหาอีกดาค่ะ
สองร้อย
จ้า
บัดนี้
ครับ
ล่างง่ายอยู่ดอกแต่เกลือเค็มๆไม่ต้องต้มน้ำก็ได้
โอ้ยตื่นเบิด ได้แค่นี้ล่ะ
เอาลูกค้าเหมาครับ
หาถุงสอง
จ้า อ่า
นู่นน่ะ
เกือบหมดเลยแม่ค้ามาสาเพราะว่าแม่ค้าขายขาให้ค่ะทอด
ถุงละเท่าไหร่ล่ะนะ
ห้าสิบบาทจ้า
ได้หลายครับเต็มถุงเลยครับพี่เป็นตาแซ่บ
เต็มถุงเลยคนขายเยอะนั่นหน่อยๆเนาะ
บ่มีอันนั้นบ่
บ่มีเห็ดเบื่อครับ
บ่มีเห็ดเบื่อหรอกจ้าเห็ดแตกอยู่มือนี่เดี๋ยวนี้จ้ะ เห็ดนาเลย
ตายรับประกัน
รับประกันไหมวะ
หนึ่งกินสุกๆ
ได้ได้เอาได้ร้อนติ
จ้า แค่สองถุงเนาะค่ะ
ถุง
สองถุงรวมมันก็อิ่มพอดี
ถุงเดียว
ถุงเดียวบาท
แม่น
หาเงินทอนก่อน
นะซื้อของหวานบ่ซื้อเยอะโทษไปโว้ยไปบ่
เสียงไปก้อนรถนี่
เออไปสั่งทำแม่ ไปสั่งทำแม่น้ำน่ะไปสั่งสักกันสิจ่ายดอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายเห็ดเก็บเงินเกินแม่ค้าประสาทนี่ลืมเงินแม่ค้าลืมเงินเด้อค่ะ
ไปครับ ไปครับ เห็ดดิบครับ
สองร้อยซาวอีกหนึ่งร้อยซาวเป็นหนึ่งร้อยสองเลย แต่ว่าแม่ค้าแม่ค้าบอก
เอาไม่เป็นกูเบิดเงินละบอ เอาอะมาทอนเอาเอาแล้วละก่อน
อ่าน้อยไปครับ
ให้ทอนเงินถือด้วยเถอะ
ตอนเจ็ดร้อยคนนี้ นับซอยนี่เด้อ
หัววันเกิดหัวปัน
อ้าวน่ะเห็นไหม จ้า หกร้อยเจ็ดร้อยค่ะ ขายดิบขายดีคุณน่ะเบิ่งดูค่ะแล้วซื้อน้ำเอ้ยรวยแหละก็ซื้อซอยเตาเสริมอีกมาซื้อแล้วพี่น้องพิซซ่าน้ำปั้นกับหมีค่ะ
ไป
เสื้อนี่ค่ะ
บัวไป
บูมเบอรี่บางเนี่ย
บัวไป
หมูฮาวายดูเย็นเย็น
ไปครับ
เห็ดทาน
โอ้ยเอาอยู่เห็นอะไรไหนเอา
อ๋อ
อืม
ไปแกง
นี่ป่ะ
แม่นถุงหนึ่งห้าสิบบาท
ก็ตายก็เขียน
เฮ้ยนี่ไง
บาทเอ๊ะกินทุกสุกเด้อ
นี่ไงเยอะๆเนี่ยเจ๊เอาปะเอาเนี่ยเห็ดรวมเนี่ย
จ้าเห็ดรวม
เอาเนี่ยเอาสองถุงรดไหม
เอาสองถุงรวมไม่ค่อยอิ่ม
เอาเอาหุ่นเดียวหุ่นเดียวหุ่นเดียว
เอาถุงเดียว เทไว้ก่อนจะไม่ได้วะ
ดู
หือ
ของที่ของขาย
รถเร็ว เอาสองถุงรวด
เฮ็ดออกมานะ
เห็ดออกตัวสีได้นี่ล่ะไม่เป็นหาง่ายๆน่ะ
นี่กลับไป
ไปนอนอยู่ป่าซ่าคือบ่ผู้เลี้ยงผู้เรา
ว่ามันที่ออกอยู่เออเภอสังคมปุ่นน่ะ
เธอจะเอาสองถุงไหมล่ะเตี้ย
มาผมเหรอ
บ่เป็นบ้านเรา
เธอจะเอาสองถุงไหมล่ะให้เตี้ยขอลดให้นะ
เออสองถุงเลยเนี่ย
บ่บ่เอาหุ่นเดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคืออยากด้วย
จะมีเรื่อยๆป่ะนี่
ไปส่งลูกค้า
ส่งลูกค้าถุงหนึ่งค่ะ แม่เพิ่นเมาพอดีค่ะ
เหมาสามถุงเลย
เมิดพอดีพอดีเห็นเมื่อวานนี่ลูกสาวเพิ่นเอาเนาะมื้อนี้ก็เลย มาให้แม่แล้วเราอยากค่ะ อยากกิน
ขอบคุณครับ
ค่ะทอนสิบบาทนะคะ
ขึ้นเลย
<laughs> เว้าแล้วไปยังไม่เว้า
ไง
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ได้เบิดแล้วครับ
<laughs> ได้เสร็จแล้ว
มาพี่น้อง
เมิดแล้วบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง
ต้องต้องหาเหลี่ยมไปดีครับ
ขนาดว่าหมาคำเนี่ยเนี่ยพันตะเวนกับเฮงเสียนั่นเนาะเพราะว่าเขามาอ่อนลืมมึงด้วยพี่น้องบัดเนี่ยลืมเอาน้ำใหม่มาขายว่าจะมาน้ำใหม่มา
พอดีเขาต้มต้มซะเนาะ
พอดีกับต้มขายพอดีละค่ะน้ำใหม่ไรเนาะพี่น้องเนาะน้ำใหม่ไรเสียบๆนัวๆค่ะต้มเสียบๆแล้วกันนั่น
ต้มไข่ไข่ เครื่องมือเขาได้ไปยังเอามาตื้มกันอีก
บัดเทื่อนั่นเสริมค่ะเขามันได้หลายกระสอมเรียบร้อยแล้วก็เอามาเลาะขายเนาะค่ะ มื้อนี้กับพาพี่น้องอันนี้ก็ล่ะขายของทั้งหมดกระจงไม่กินกันหลายเติมเพราะว่าเขาไปให้เสียเอาไปให้แม่ย่าน้ำให้แล แม่ตู้จังซี่เนาะนั่นล่ะค่ะก็เอาไว้กินส่วนหนึ่งขายทั้งหมดเท่าไหร่เขาขาย
ซะสอง
ซะสองก็ได้เงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนาะค่ะก็ได้ค่าน้ำมันละค่ะความสุขหลายกว่าเดี๋ยวพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะค่ะเรื่องเงินเรื่องหยังกะสะสมกับส่วนอะไรกะนั่นล่ะพอได้รายได้ก็จะให้แม่น้ำแล้วค่ะจะได้ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้สะสมแล้วก็ครอบครัวนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
สะสมฮักพี่น้องเด้อค่ะ